สวัสดีค่ะ กลางวันนี้ ไม่รู้ว่าจะทานอะไรดี ก็เลยทำแฮมเบอร์เกอร์ไก่งวงนะคะ ตอนนี้กำลังทอดไก่งวงอยู่ค่ะ เป็นเนื้อที่ซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ แช่แข็ง ทำง่ายๆเลยค่ะ กินง่ายๆ เบื่ออาหารไม่รู้จะกินอะไร ผักก็ผักที่บ้านค่ะ ผักสวนครัว ผักของเราเอง มีอะไรก็ใส่ใส่ไปค่ะ เราจะมาใส่ ซอสมะเขือนิดนึง เพิ่มสีสัน ต่อด้วย เนื้อไก่งวง ตามด้วยชีส เสร็จแล้วเราก็ เหยาะ มายองเนส เดรสซิ่ง รสพริกไทยดำค่ะ ต่อด้วยอะโวคาโด เดี๋ยวเรา ตบผักลงไปอีกหน่อยนึง ผักเราเองไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไปเยอะๆ แฮมเบอร์เกอร์ของเรามีผักชีด้วยนะคะ อยากกินอะไรก็กินเลยค่ะ เราทำเอง ใส่อะโวคาโด ต่อด้วยมะเขือ อืม หนึ่งชิ้น ตอนนี้นะใส่ซอสพริกด้วยนะคะ ชอบค่ะ รสชาติ เผ็ด เรียบร้อยค่ะ เราขนมปังไปปิ้ง ให้มันกรอบๆ อันนี้ก็ไหม้นิดนึง ง่ายดี เรียบร้อยแล้วค่ะ แฮมเบอร์เกอร์สไตล์นีน่า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ